สี สี มื้อนี้แม่นมื้อสันวันดี วันดีที่เป็นเอก วันอเนกสวัสดี อาทิตย์ถูกใจสี จันทร์กำจัดภัยรีศัตรูพินาศ อังคารอาจมงคล พุธเป็นบุญกุศลแก้วเกิด พฤหัสล้ำเลิศมหาผลา สุขติยาแว่นวิเศษ เสาร์เป็นเกศแก้วกิ่ง อุตตมังคลาสุนักขตา สุมังคลา อุตตมโชค อุตตมโยค อุตตมดิถี อุตตมมหานาที มหาสักขีพิราช สี สี วันนี้แม่นวันดี วันดีที่อุดมฤกษ์ วันบุกเบิกอุดมดี มีราศีอันวิเศษ อุดมเดชเดชา จั่งได้มาบายศรี ให้แก่นายไปรษณีย์เมธาสิทธิ์ตาดี พวกพี่น้องคิดอ่านทำพิธีเพื่อกระทำบายศรีสมโภช ให้ได้รับนอประโยชน์ถึงความเจริญ ได้มากล่าวคำสรรเสริญสนองเกียรติ วันนี้เป็นวันดี วันชัยศรีอุดมโชค จำเริญโลกราชการด้วยผลงานยุคใหม่ มุ่งเข้าใส่สวัสดี สีมงคลบุญกุศลอันประเสริฐ เพื่อให้เกิดเป็นราศี เกิดเป็นความสวัสดี แก่นายไปรษณีย์เมธาสิทธิ์ตาดี ผู้มารับราชการตำแหน่งใหม่ ขอให้มียศใหญ่ไปทวี ขอให้ได้สุขีไปทางหน้า ให้เจริญแก่กล้าทางการทำงานเป็นข้าราชการไปสุดเขต ได้ทำงานเพื่อประเทศและประชาไทย อุปสรรคแนวใดอย่าได้พ้อ อย่าได้ก่อความฮ้ายให้ห่างหนี ให้มีแต่ความดี อย่าสิมีความฮ้าย ให้มีแต่ฝ่ายก้ำ ก้ำฝ่ายความเจริญ ให้มีคนสรรเสริญยกย่อง มีพวกพี่น้องมาคอยอุดหนุน ให้มีความสมบูรณ์ไปทุกแห่ง ให้เจ้าได้ตำแหน่งเงินเดือนหลายๆ ได้เป็นเจ้าเป็นนายไปฮอดเฒ่า จนอายุเจ้าสิ้นเกษียณ ได้รับเงินเดือนเป็นพิเศษ ยามเมื่อเจ้าพ้นเขตราชการ ให้ได้เงินบำนาญไปตลอดกินไปฮอดเฒ่าชั่วชีวา เป็นดังความปรารถนาทุกอย่าง บาดนี้มาถึงวางเวลาดี ถึงยามดีดวงดีอุดมฤกษ์ ถืกกับหน่วยมหาชัย ถืกกับยามสมัยมหาเดช ถืกกับยามวิเศษมหาศรี ได้ฤกษ์งามยามดีโดยชอบ จึงได้มาประกอบพิธีทำมงคลอันดีให้แก่เจ้า พวกผู้เฒ่าจั่งได้แต่งพาขวัญ อยู่สันลอนใส่ลาย เดี๋ยวนี้ขวัญเจ้านั้นไปเที่ยวทางใด ไปเมืองไทยหรือเจ้าไปเมืองลาง ไปอยู่วางทางใต้แดนไกล ไปเมืองไทยหรือเจ้าไปเมืองนอก ไปอยู่บางกอกหรือว่ากรุงศรี ก็ให้มาซะในมื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่เลียพื้นที่ทางใด ไปอยู่ทางพงไพรทางไกลป่าสร้าง ขวัญเจ้าไปเรียนรู้วิชาการเขียนอ่าน การประเมินผ่านได้ให้มาเข้ารับงาน มื้อนี้พวกพ่อแม่อยู่บ้านได้จัดแต่งพาขวัญ เห็นสมควรเรียกขานขวัญเอิ้น เชิญเจ้ามากินข้าวพาขวัญป้อนไข่ พ่อแม่ตกแต่งไว้คอยท่าแต่นั้น ขวัญเจ้าไปต่างบ้านแดนด่านทางเขมร พนมเปญแดนลาวให้ต่าวมาวันนี้ ไปแดนฮีสมเสื้อทางอินเดียเมืองแขก ก็ให้มาฟังฟ้าวคราวนี้ให้ด่วนมา แม่นเจ้าเข้าป่าไม้ไปเที่ยวทางดง ไปหาหลงพงไพรด้านไกลทางใต้ ขวัญเจ้าไปทางกำเมืองดำเขมรต่ำ หรือเจ้าไปเที่ยวกำทางใต้ด้านไกล ให้เจ้าคืนมาบ้านมาทำงานตามตำแหน่ง ขวัญจอมแพงอย่าช้าให้มาฟ้าวต้าวคืน มาอยู่พื้นบ้านเก่าของเฮา คืนมาเอาการงานราชการเรียนได้ มาอยู่ในเฮือนเจ้ามาเอางานการใหม่ ราชการเพิ่นเรียกใช้ให้มาฟ้าวต้าวคืน ญาติทุกคนก็มาแล้ว เสียงแซวแซวเตรียมฮ้องโอ เอิ้นเอาขวัญอ่อนหล้าให้มาเข้าสู่คิง ขวัญเอ๋ยขวัญ เจ้าอย่ามิดอิงติ่ง ยามขวัญมาให้เจ้าตื่น ให้เจ้าซื่นพอวออย่ารอช้าอยู่นาน ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปอยู่กำหนแห่งทางใด หรือเจ้าไปศึกษาเล่าเรียนอยู่ไสหนอ อย่าสิรอมัวเล่นกลางไพรในป่า ให้เจ้ากลับมาสาคืนมาหาแม่เจ้ามากินข้าวอยู่เฮือน ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย
เด้อขวัญเอ๋ย
ขวัญเจ้าไปอยู่ห้องหอพักทางใด หรือเจ้าไปมหาวิทยาลัยบ่มาทางนี้ หรือเจ้าไปอยู่หลีในที่ทำงาน หรือเจ้าไปโรงพยาบาลแต่คราวปีนั้น ให้พลันมาแม่ถึงเวลาให้เจ้าต้าว อย่าไปยาวมื้อนี้ให้มาพี้อย่าอยู่นาน ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย
เด้อขวัญเอ๋ย
ขวัญเจ้าไปพักฮ้อนพักผ่อนทางไกล ขวัญเจ้าลงไปไทยบ่มาทางนี้ ขวัญไปกินสุกี้ KFC ในห้างใหญ่ อเมซอนอยู่ไกลๆ ให้มาแม่อย่าสู่ไป บุญเจ้าไปฝ่ายกำทางลาวหรือพม่า มาเลเซียฝ่ายใต้เขมรนั้นให้ดันมา หรือเจ้าไปทางพุ้นทำบุญบ้านต่างสารวันท่องเที่ยวเที่ยวเล่นแม่นบ่มา ขี่เฮือบินเหินฟ้าให้กลับมารีบด่วน เชิญเอาขวัญอ่อนหล้าขวัญเจ้าให้ด่วนมา ขวัญเจ้ามาฮอดไฮ่อย่าไปส้นป่านา ขวัญเจ้ามาฮอดนาอย่าไปส้นป่าเขา ขวัญเจ้ามาฮอดเหย้าให้อยู่สุมกินเย็น ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขอให้ลูกหลานหลายแห่แหนมาล้อมอยู่พร้อมหน้าญาติหมู่วงศา คันฝนตกอย่าได้ไปทางหลัง คันฟ้าฮ้องเสียงดังอย่าได้ไปทางหน้า ให้โรคภัยพ่ายแพ้หายขาดจากกาย สัพพะเคราะห์ทั้งหลายให้หนีหายไกลห่าง สัพพะภัยต่างๆให้หนีห่างไกลสูญ ให้ท่านสุขสมบูรณ์เป็นฮ่มโพธิ์แก้ว ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย
ขวัญเอ้ย
ขวัญเจ้าไปมุดน้ำสาใหญ่กินปลาก็ให้มาสาในมื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่นากินข้าวก็ให้มาสาในมื้อนี้วันนี้ ตาเว็นตกลับป่าแสง ตาเว็นแดงลับป่าไม้ ขวัญเจ้าอยู่หนใต้หรือเจ้าอยู่หนเหนือ ก็ให้มาสาในมื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปเที่ยวค้าแพวาทางสิ้นมี สาวผู้ดีฝ่ายใต้ไทยลือให้แล่นมา ขวัญเจ้าไปชมสู่ทางภูเวียงฟ้าย้อนย้อน อย่าไปนอนอยู่ข้างทางพุ้นให้ด่วนมา ขวัญเจ้าไปชมซ่อนนอนไพรป่าไม้ใหญ่ ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นที่น้ำอ่าวกระแส ขวัญเจ้าไปทางกำพนมเปญเขมรต่ำ อย่าไปนำหมู่แมวแถวพุ้นให้ต้าวมา ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปทางกำเวียงจันทน์สัตนา ขวัญเจ้าจากพี่น้องให้โง่โค้งต้าวมา ขวัญเจ้าไปทางกำเชียงตุงแมวนาน ขวัญเจ้าไปสู่บ้านชาวม้งให้ส่งมา ขวัญเจ้าไปอยู่พุ้นเสียมราชนครธม ขวัญไปชมนครวัดอย่าโดนให้โง่โค้ง ขวัญเจ้าลงไปกำแดนกุลาพายยาม เมืองหงสาย่างกุ้งให้มาถอนอย่าอยู่นั้น ขวัญเจ้าไปทางพุ้นอินโดให้โง่เต้า ไปเห็นสาวต่างบ้านเศร้าถอนให้ด่วนมา ขวัญเจ้าไปทางกำเชียงคานบ้านมันห่าง อย่าได้ไปอยู่ข้างทางกำด้านไกล ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย
ขวัญเอ๋ย
ขวัญเจ้าไปทางพุ้นหิมาลัยป่าไม้ใหญ่ อย่าได้ไปผ่านดาวดงพุ้นให้ด่วนมา ขวัญเจ้าไปทางพุ้นให้เจ้าต้าวขึ้นมา ขวัญเจ้าไปหาปลาล่องทะเลอ้วนซ่อน ขวัญเจ้าไปนอนค้างกลางดงพงป่า ขวัญเจ้าไปล้อเล่นเห็นแมวกะเลี้ยงดอย ขวัญเจ้าไปแดนพุ้นภูสุนภูซอง ขวัญเจ้าไปล่องน้ำทะเลกว้างอ่าวกระแส ขวัญเจ้าไปอยู่พุ้นเมืองท่าสิงคโปร์ ก็ให้โง่มาเฮือนอย่าหนีวันนี้ ขวัญเจ้าไปชมห้องวิมานทองหิมวาท เห็นปราสาทใหญ่กว้างให้มาถอนอย่าอยู่นั้น ขวัญเจ้าไปทางกำบุรีรัมย์ศรีสะเกษ ขวัญไปชมประเทศพุ้นทางกำฝ่ายเขมร ให้เจ้าผันผวนภายไวไวอย่าได้อยู่ ขวัญเจ้าไปชมหมู่ไม้ไทยใต้ด้านไกล ไปฝ่ายใต้ให้กลับต้าวคืนมา ลุงอาวอาย่ายายทั้งนั้น หลานเหลนหล่อนอ่อนซ้อนมาแห่ ขวัญอย่าแลเปลี่ยนทาง ทางดันให้ด่วนมา ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย
เด้อขวัญเอ๋ย
สทาโสตถี ภวันตุเต อันว่าน้ำน้ำนี้คือวิเศษอุทกัง มีพลังเหลือหลาย สิทธิ์ไปถืกไผแล้ว สิมีเงินคำแก้วแนวมงคลล้ำค่า มียศถาลาภล้นบ่จนแท้แต่อย่างใด สิทธิ์ไปเหนือไปใต้ถืกไผก็ตามสร้าง ปัญญาใสสว่างแจ้งเห็นฮู้ปองธรรม ไผผู้มีกรรมฮ้ายสิสำบายหายส่วง เอ้ย เจ็บหน่วงปวดร้าว คราวนี้สิส่วงหาย น้ำวิดไฟขันนี้ พระมุนีจอมปราชญ์ศาสดาเอกแก้วประทานแล้วจังสิเฮ็ดไป ถืกคนไข้เจ็บไอปวดป่วงกะสิหายส่วงเนื้อมีแฮงฟื้นสวงเซา ถืกแม่ย่ายายเฒ่าผมขาวแขวลอน หนังย่อนย่อนกะสิหลอนตั้งขึ้นสองเต้าเต็งตึง ถืกพ่อปู่ตาเฒ่าผมขาวเสียงฟ้าว สิกลับเต้ามาเป็นบ่าวส่ำน้อย แข็งแรงขึ้นกว่าหลัง มีพลังปานช้างเตะปิดดังอยู่ทวนทวน มวลหมู่สาวส่ำน้อยกะสันโออาวนำ ถืกคนดำคนแหล่สิกลับขาวเกลี้ยงเมิน อายุยืนฮอดร้อยงามจ้อยดังมาที ถืกคนดีกะสิดีไปหน้า มีวิชาหลายซอ ถืกคุณแม่คุณพ่อ ทั้งพ่อลุงแม่ป้า อาวอาพุ้นกะแฮ่งดี น้ำขันนี้มีคุณอันวิเศษ สามารถปัดเหตุฮ้อนให้หายจ้อยเสื่อมสูญ ไผมีบุญก็เลยถืกน้ำวิดไฟฟงใส มีศักดิ์ใหญ่เลิศล้ำเจริญขึ้น ผู้สุคน เด้อ